ใส่น้ำหน่อย ใส่เข้าไปแล้วสอดไปเลยมันต้องพรมน้ำซะก่อน เออนั่นล่ะให้มือ
เอาโกกันมาแล้วโกกันมา
การได้ฝึกหัดทดลองลงมือทอเสื่อด้วยตัวเองก็ทำให้เด็กๆในชุมชนสนุกกับวิชาชีพนอกห้องเรียนที่ได้รู้อยู่ไม่น้อยแม้บางคนคุ้นเคยอยู่บ้างเพราะพ่อแม่ทออยู่ในบ้านแต่เมื่อมาเรียนร่วมกับเพื่อนวัยเดียวกันภายในโรงเรียนเตรียมในฮ้อยก็นำไปสู่การรู้จักประโยชน์ของทรัพยากรป่ามากขึ้น ขณะที่ครูภูมิปัญญาไม่ลืมสอดแทรกคำสอนถึงการปฏิบัติตามฮีตคลองในวิถีอีสานเป็นหลักในการเรียนรู้รากเหง้าของแผ่นดินเกิด เสื่อและหมอนก็ถือว่าเป็นเครื่องทานที่สำคัญในช่วงของงานบุญกฐินของชาวอีสานค่ะการใช้กี่ตามศาสตร์หรือว่าอุปกรณ์ทอเสื่อจึงเป็นอีกความรู้ที่เด็กๆจากโรงเรียนเตรียมนายฮ้อยจำเป็นต้องเรียนรู้นะคะก็จะได้เห็นประโยชน์ของการใช้ต้นผือค่ะซึ่งก็หาได้จากป่าทามพื้นที่ทำกินในวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะ เหมือนว่าล่ะ ม่วนอยู่ค่ะ เหมือนอยู่เนาะ
เอาเส้นมัน พอได้เส้นมันแล้ว เขาก็ทับจากต้นต้านครับ จากต้นมันเอากากมัน
ภูมิปัญญาในการตีตาลเพื่อนำเส้นใยมามัดรวมเป็นไม้กวาดก่อนถักขึ้นรูปไว้ใช้งานถ่ายทอดเป็นวิถีของชุมชนเป็นอีกความรู้ในวันว่างที่เด็กๆได้สัมผัส
คันบ่ขี้ข้าน
หลายปีที่ชาวบ้านร่วมแรงกำลังสานต่อกิจกรรมของแหล่งเรียนรู้นี้อย่างต่อเนื่องมีผลในทางที่ดีขึ้นในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างป่าทามในพื้นที่อีสานที่นับวันยิ่งลดลงจากการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
มันขี้ข้านน้ำตี
หลักสูตรการเรียนที่เขียนโดยชุมชน เช่นข้าวหนีนาปลาหนีน้ำ ป่าทาม ป่าธรรม ร้อยรวมสายใยชุมชน และปลูกฝังคนรุ่นใหม่ให้รู้จักพึ่งตนเองจากฐานทรัพยากรอย่างเหมาะสม ซึ่งนักเรียนเตรียมนายฮ้อยรุ่นแรกอย่างนพพรผิวงาม มักแวะเวียนมาช่วยดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้อยู่เสมอ ด้วยความภูมิใจในวิถีถิ่น
เทคโนโลยีในทุกวันนี้ไม่ไม่ได้ตอบโจทย์ของสังคมว่ามันสามารถที่จะนำพาชีวิตของ เด็กๆนั้นไปสู่ความเจริญได้ทุกอย่าง เพราะว่าการที่ไปเผชิญโลกภายนอกนั้น ในที่สุดแล้วเขากลับมาก็คือมาทำมาหากินในชุมชนเหมือนเดิม ฉะนั้นแล้วการได้เรียนรู้ชุมชนเนี่ยถือว่ายังมีประสบการณ์หรือภูมิคุ้มกันในการที่จะไปสู่สังคมภายนอกได้ครับผม
ม่วนกว่าอยู่โรงเรียน
ม่วนเอ่อม่วนจังไดโรงเรียนเป็นจังไดกับคุยนี่เป็นจังได
ครูโรงเรียนแบบให้ถางป่าก็ ก็บ่ค่อยม่วน
ครูอยู่นี่
ครูอยู่นี่พาเล่นพาตำสาดก็ม่วน
มีหมู่หลายนำบ่มีหมู่หลายบ่
มีหมู่หลาย
หมู่มานำกันนี่หลายคนบ่
หลาย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเด็กเด็กที่จบจากที่นี่ไปเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าเขา มีโอกาสเขาก็กลับมามาดูแลเด็กน้อยมาดูแลในเรื่องของวัฒนธรรมมาดูแลของการจัดการป่าแล้วก็มาฟื้นฟูบูรณาการร่วมกัน ที่นี่มันเหมือนว่าสิ่งที่เราได้มันเหมือนเป็นศูนย์อำนวยการฟื้นสำนึกของคนทามครับ
โรงเรียนเตรียมในฮ้อยเกิดขึ้นเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเพื่อถ่ายทอดภูมิปัญญาสู่ลูกหลานให้เกิดการฟื้นฟูทรัพยากรที่มีทั้งพื้นที่ชุ่มน้ำป่าโคกกุดหนองและป่าทามที่น้ำท่วมถึงซึ่งเป็นแหล่งอาหารของท้องถิ่นมีเครือข่าย ห้า หมู่บ้านในตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ร่วมมือกันทำงานไม่เพียงอนุรักษ์ป่าทรัพยากรที่จำเป็นกับคนพื้นที่หากยังถ่ายทอดให้คนอีกรุ่นโตและอยู่อย่างวิถีอีสานได้ด้วยน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน